อือหือ อือหือ กะเอาให้ตาย อือหือ ต้องใจเย็นกับเขามากเลยนะฮะ แต่เขาก็โอ้โหเป็นอาวุธใช้ฟันของมังกรในการทำนะฮะแล้วก็โล่ แห่ง
GuideGame.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel GuideGame นะครับกับเกม Dark Souls 3 เช่นเคยนะครับ ตรงนี้นะฮะเรามีการตกหล่นในส่วนของของนะครับ เดี๋ยวทางเราไปเคลียร์ของนิดนึง ก่อนไปเคลียร์ของก็ขอไปเคลียร์กับ เจ้าตัวนี้ก่อนนะฮะ จะคอยเรียก พวกมานะฮะ โอเค จะมีอยู่ของอยู่อีก2จุดที่เรายังไม่เก็บนะฮะใน ตรงนี้นะครับผม ยังไม่หายยังอยู่ โดนไป4ดาบ เอาโลกกันได้ เรียบร้อย แอบมาตอนไหนวะเนี่ย นี่ตรงนี้นะครับ ทนายสเกลนะฮะ นี่ครับ ทนายสเกลเหมือนกันนะฮะโอเคดูนะฮะน่าจะไม่มีจุดอื่นละ ตัวนี้ละ กระโดดชนนักเหลือล่วงอ้ายเกือบล่วงไปกับมันด้วย อ๋อนี่อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น3อันทางในสเกลเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่มีซ่อนอยู่นะ พยายามมาอยู่ข้างหลังมันนะฮะ ได้ของดีๆเยอะเหมือนกันนะฮะ โอเคนะข้างบนเราก็จะไปเจออัศวินเกาะหนานะฮะ ต้องรีบไปฆ่ามัน จะเรียกเพื่อนเรียกพวกขึ้นมา แล้วเราก็หนีขึ้นมาเลย กลับมาที่เดิม เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย ที่
ไอ้ตัวนั้นอีกอะ
ไม่ใช่ที่เดิมนี่วะที่ไหนวะ ที่ใหม่เหรอ ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ รู้แต่ว่าขึ้นกระไดไปจะเจอ อัศวิน เกาะนานะฮะ ซึ่งเรามีขวดเลือดอยู่8ขวด จะเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ นู่นนะ ยืนกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมมาก สู้ยากมากนะครับ ไม่ใช่สู้ง่ายๆ สงสัยอัศวินตัวนี้น่าจะเป็นคนฆ่ามังกรตัวนี้นะครับ อ่ะ ลองดูตั้ง สู้ไม่ได้ก็หนีกลับนะฮะ มีของหลบ drop ตรงนี้ด้วย เก็บของก่อนแล้วกัน เดี๋ยว โอ้ห่วงของด้วย มันเกาะมันหนามาก เร็วด้วยนะฮะ หนาไม่พอแถมเร็วอีกต่างหาก โอ้ โหดูนี่ฟันไป4ทีหดไปหน่อยเดียว เกาะมันหนาขนาดไหน เฮ้ยมันหลบ <laughs> มันหลบได้2ตลบ ไม่ธรรมดา มันวนกลับมาตีเราได้ด้วย อันตรายครับอันตราย โอ้โห ใจเย็น มันหลบเก่งจังวะ โอ้มันรู้ว่าเราจะ ตีจังหวะ2นะฮะ หมดไป4ขวดแล้ว ดูดิ โอ้ย เอ้ยเอ้ยเจอไป4ดอก เลือดมันก็ยังไม่ได้ เฮ้ย มีแปลง transform ด้วย มี transform ได้ด้วย โหเดี๋ยว เอาโล่ออกใช่ไหมน่าจะแรงขึ้นหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหจะตายอีกนิดเดียว เอามีกลับฟอร์มเก่า <laughs> มีแปลงร่างได้ด้วย เดี๋ยว โอ้โหขอเติมเลือดหน่อยก็ได้ โอ้โหหลบได้อีก <laughs> เรียบร้อยครับผม 49,000 โอ้ยหล่นเลย <laughs> Travel Path of Dragon do not ring the Great Bell อย่าไปตี ระฆังใหญ่นะครับ อ๋อนี่ไงเป็นลิฟต์หรือเปล่ามีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะฮะ เหมือนจะเปิดทางลัดอะไรสักอย่าง บ้า ระฆังใหญ่ โดนตีซะแล้วเขาบอกไม่ให้ตี งานงอกแล้ว ตีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เราก็นึกว่าเป็นลิฟต์ เรียกมังกรมาตึมเลย โอ้โอ้โอ้หมอกเต็มเลย ทั้งหมอกทั้งพายุ พลาดซะละ ฝนตกเลยทีเดียว อ๋อ พอตีระฆังก็จะเข้าสู่โหมดสู้กับบอสตัวสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะนี่ไงห้องบอส แต่ผมยังไม่สู้โอ้มีหมอกนะฮะ นี่แหละที่ต้องการ What fire มันทำให้บ้านเมืองมันมืดขึ้นนะ อาจจะใช้มองลำบากนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรเรามีบอนไฟตรงนี้แล้ว คอยาวกันทุกคนที่นี่ หล่นไป ทางนู้นมันมีอะไรนะ ทำไมพวกนั้นมันเยอะเหลือเกินแสดงว่าต้องมีของดีแน่เลย ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ โอเคมาลองไฟกันดูนะครับ หันหลังให้อยู่นะฮะ มา แปลงร่าง โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย จะรีบมาไปไหนเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือมันเติมเลือดไม่ได้นะครับ มันเหมือนมันจี้เราขึ้นนะฮะ เอ้ยมันไม่กันแล้วนี่หว่า มันไม่ใช่โล่แล้วนะฮะ โอ้โหนิดเดียว เกือบตาย มันไม่ถือโล่แล้วนะฮะ ต้องถอยๆห่างๆหน่อยครับ โอ้ยมันหลบได้ แม่ โอ้ยติด ติดอยู่ในเงื้อมังกร ขามังกร อือหือ อือหือ กะเอาให้ตาย อือหือ ต้องใจเย็นกับเขามากเลยนะฮะ แต่เขาก็โอ้โหเป็นอาวุธใช้ฟันของมังกรในการทำนะฮะแล้วก็โล่แห่งสวรรค์ Havel's Greatshield นะฮะคงไม่ได้ใช้แบกไม่ไหว เอาฟันมังกรมาทำอาวุธทัทนายสเลฟ โอ้โหดูดิ น่าสงสารโดนถอนฟัน นะครับโอเค ปราบอัศวินเกาะหนาไปได้แล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ